เข้าเลยเข้าเลย
เข้ามา
ปีแล้วกี้อยู่ใส่หลังคนบ่
เดี๋ยวดิ โดย
เอา คิว อาร์ ส่งคนมาเลย
นี่เด้
โอเคเข้าเลย
ตอนนี้กลับแล้ว กำลัง เบิ่งดูนี่เด้
อ๋ออยากไป
อ้าวนี่เด้ สิบสอง มันเป็น
โดยให้รักษาไว้ใกล้กับตัวท่าน เพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่นได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาฮอด สถานีรถไฟแล้วพี่น้องเอ้ย
ก้อยก็ได้แต่คำเดียวนี่แหละนี่ฮาว
ยาวเดี๋ยว
เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์
เสีย
มาฮอด
นี่
ตลอดเนาะ
แล้วมาฮอดแล้วจะได้กลับไปทางเวียงละ
ฮาว โอ้ทางมาทางเมือท่อกันเนาะ อืม
เขาเจ้าเกาะมึงบ่ไปไอ้เอ้ยขับรถนะ สั่งวะ
พวกนี้เขาไปจอดเขาต้องเสียปีว่ะ
พอห้าวให้เด้อ
ไปส่งเพิ่งเพิ่งก็ได้เนาะ
ฮอดแล้ววันนี้
อืมไปลงก็ได้หิวเอา
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ป้าพุ่นเด้วิวพี่น้อง สวยงามหลาย มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เราว่าดี
อ๋อนี่แจ้งง่ายเลย
อ่ะ
เออ
ไอ้เพื่อน
ไข่แพนนี่แต่งง่ายแท้นี่
มาพี่หิวเอา
จับดีเด้อไข่แพนแต่งง่ายๆ
<laughs> อ่ะมาฮอดสถานีรถไฟแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่าจังใดกะ พู้นแหละมุ่งหน้าเข้าสู่เวียงจันทน์บัดนี้ ลาแล้วเด้อหลวงพระบางอ่ามาฮอดจอดถึงผู้คนก็หลวงหลาย อันนั้นได้ลูก มาเลยเดี๋ยวเฮาหิวเอาอันอันนั้นตรง หิวเอาลูกเออลากลากไป
ตั้งแก้วบอง
เออมาเลยเดี๋ยวเฮาถือ
เออ
เออไปบาดนี้ มามาข่อยหิว
ถึกใจถึกใจ
<laughs> ถึกใจให้ติปบ่
เข้ากันนะ
เลยเอาอีได้จำหน้าเราได้เด้เนี่ยอยู่ในช่อง
ขนาดเด้อ
YouTube เด้นี่ เลย พาพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วบาดนี้ มาขึ้นไปเบิ่งวิวทางเทิงนี่นะ
อ๋อ
อืม เออ <laughs> ไปนะ บรรยากาศยามเช้าๆแขกคนหลาย ไปขึ้นทางใดบาดนี่
แล้วของอย่างเนี้ยมันเฮีย
เอ้ยน้อยโอคันเจ้าเด้ ฮะ ค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ วิวภู เป็นบุญวาสนาที่ได้มาเที่ยวพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าบ่อนท่องเที่ยวมีแต่คนต่างชาติส่วนมากสิคนจีนสิหลาย หลายกว่าคนอื่นหลายกว่าประเทศอื่นนะ ประเทศโอ้โหโต ท้องฟ้า เพิ่นละ มาสถานีรถไฟพี่น้องเอ้ย โหพวกอ้ายลากกระเป๋าทั้ง งามงาม เริ่มขึ้นเด้อวันนี้ มีแต่คนจีนหลาย บ่แล่นนี่วะวันนี้
บ่แล่นมื้อนี้
<laughs>
เก้าโมงครึ่ง
แล่นก็แล่นขึ้นขั้นไหลแย่ มื้อนี้บ่ได้แล่นนะ <laughs> พุ่นน่ะรถตู้ ไปแจ้งปี้ก่อนนี่นะ
พาสปอร์ตฟรีรถไฟ
โดย อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ มารอต่อ เดี๋ยวทางสบุญสิเข้าไป อ่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ด้านในรถไฟนำมื้อนี้อ่า คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายคัก โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้คนหลาย เบิ่งแหน่คนพี่น้องสิแม่นหลายคักกำลังรอ สิขึ้นรถไฟเมือเวียงจันทน์ อ่าจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์ อ่ามาฮอดมาถึง ลาแล้วหลวงพระบางเนาะถ้ามีโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ก็คือสิได้มาอีกอยู่พี่น้องเอ้ย มาทั้งครั้งแรกอาจสิมีครั้งต่อไปก็บ่รู้คือกันสบุญก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของตัวเอง ถ้าบ่รู้จักกับเอื้อยน้อยอ้ายง่วนสบุญก็บ่ได้มาเที่ยวหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นมาเที่ยวส่ำนี้สบุญก็ภาคภูมิใจหลายเนาะเฉพาะสบุญสิมาเที่ยวเองก็บ่มีปัญญาสิมาเที่ยวดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการใช้จ่ายนี่มันก็หลาย อยู่ด้านในคนหลายนั่งรอ เวลารถออก ก็สิเอาปี้รถไฟให้เพิ่นเบิ่ง
โอเคเข้าเลยเข้าเลย
เข้ามา
กี้เด้อกี้อยู่ใส่หลักสองคนบ่
เดี๋ยวดิ โดย
เอา คิว อาร์ สองคนมาเลย
นี่เด้อ
โอเคเข้าเลย
มาเอ้ยเฮาอยู่นะ
โมงสามสิบพุ่นเด้
นั่ง
เออเออ
นั่งอยู่นี่วะ
เออก่อน เดี๋ยวขับรถไปรอนะ
ป๊าด บ่เคยรู้บ่เคยเห็นพี่น้องมามื้อนั้นเฮาบ่ได้เข้ามารอบัดนี้ พวกเนี้ยคนนะ อ่า
อีกครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ก็ รอเวลา มารอก่อนพี่น้องเลย คนหลายอีหลี คนหลากหลายทางคนก็ได้เข้ามา รอแต่เวลารถออกวันนี้ก็ได้ รอเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสาวบุญก็ ไปไป เดี๋ยวเรามาล่ะ
ไปพูดไปนำไม่เล่
พี่ฮามให้พี่ ไม่หรอก มารอใกล้ๆพี่น้องเลยรอถึงเวลา อ่าเก้าโมง
เปิดนี่บอก
สิบโมงครึ่ง
เจ็ดนี่สิบโมงครึ่งถ้าไปนี่แล้วเขาต้องลากกระเป๋าจะมองนั่งเขาเฮียนเขา
นะใกล้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยตอน นี้ ใกล้สิ หืม รอให้ถึงเวลาสิบโมงครึ่งรถออก ผู้คนหลากหลายพี่น้อง ส่วนมากก็มีแต่คนมาแต่ประเทศจีน ส่วนมาก กลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กลับแล้ว กำลังสิไปขึ้นรถไฟพี่น้อง
ถ้าพบสิ่งสิ่งผิดปกติให้รีบร้อนแจ้งพนักงานรถไฟทราบอย่างทันการ พนักงานจุรถไฟขออวยพรให้บรรดาท่านมีความผาสุกและความปลอดภัยตลอดระยะการเดิน
สิบสองสิบสอง
สิบสองต้องมาตัวข้างหลัง
เบิ่งดูนี่เด้
เอ บี ซี ดี แหละ C
อ้าวนี่เด้ สิบสอง มันเป็นรางรถไฟ
To avoid scolding, please fill the water before
<laughs>
To avoid accidents,
อ้าวสิเมือเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
please pay special attention to safety
เพิ่นรอ
when traveling with the elderly and children.
คนขึ้นมา ก่อนตอนนี้ยังบ่ทันมีไผขึ้น มา
And do not let children roam on the train.
อ่า สิบโมงสามสิบนาทีค่อยออก
Each coach of the train. Please do not approach the door.
ตอนนี้รถสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย
即将关闭，请
ตอนนี้รถกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย
Ladies and gentlemen, the door is about to close. Please do not approach the door.
กำลังสิออกเดินทางเข้ามุ่งหน้าสู่เวียงจันทน์แล
ບັນດາ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານ ຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້
้ว ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นก็นั่งอยู่ทางพุ่นเนาะมานี่ก็ถือว่า
Ladies and gentlemen, the door is about to close.
รถออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ออกแล้วออกแล้ว
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ
รถออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาอีกบ่โดน
ຂໍໃຫ້ບັນດາ ທ່ານນຳ ກະເປົາ ແລະເຄື່ອງ ຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້
อ่าฮอดเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
ໃນຊັ້ນ ເກັບມ້ຽນ ເຄື່ອງຂ້າງ ເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ
ตอนนี้ก็ออกจากสถานีรถไฟหลวงพระบางเข้าสู่เวียงจันทน์ก็ฮอด
ສຳລັບ ຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະເຄື່ອງ ອື່ນໆ ແມ່ນ ໃຫ້ເອົາໄວ້ ຂ້າງເທິງ
เอ
ໂດຍໃຫ້ຮັກ່ ສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງ
อ
ผู้โดยสารกระเป๋าแม่เน่งเอาไปลงนอนเข้าไปเลยเด้อเจ้า
女士们、先生Side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others.
ออกแล้ว ออกแล้ว
We are now arriving at the Vang Vieng Station.
โอ้พี่น้องอีกบ่โดนก็สิฮอดเวียงจันทน์พี่น้องอีกจักชั่วโมงกว่าๆฮอดแน่นอน
Có chỗ ngồi ngồi luôn.
ขอบคุณด้านหลังพี่น้องเอ้ยก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องไปฮอดเวียงจันทน์ก่อนเนาะตอนนี้ทางสบุญก็สิขอเบรกก่อนพักผ่อนก่อนเฮาก็บ่ได้ย่างไปด้านเข้าแล้วเข้าถ้ำแล้วพี่น้องบัดนี้อ่าเข้าถ้ำแล้วบัดนี้ออกภาพวิวสวยงามตอนนี้รถกำลังออกไปอยู่สวยงามหลายอาจารย์ในคลิปนี้สบุญกสิเบกอยู่นี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเพิ่นได้เอาลาก่อนเด้อหลวงพระบางบัดนี้พ้อกันพุ่นแหละอยู่เวียงจันทน์บัดนี้อ่ะจังใดก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายเพิ่นกำลังพักผ่อนอยู่สบุญก็บ่อยากรบกวนเนาะอ่ะจังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย